ประเด็นแรกผมคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเทรนด์ของโลกนะครับ คงเลี่ยงไม่ได้ที่ทุกคนจะต้องช่วยกันในเรื่องของการลด
ค่ะ
carbon emission
อือฮึ
นะครับเพียงแต่ว่าเราจะทำไงให้มันสมดุลนะครับ จริงๆเราก็ทำมาหลายปีแล้ว แต่ว่าปีนี้ก็คงจะทำให้อยู่ในรูปแบบ
ค่ะ
นะครับที่เป็นมาตรฐานที่หน่วยงานที่เขากำกับดูแลเนี่ยเขาต้องการ
อือฮึ
แล้วเราก็จะมีเป้าหมายในการที่จะดูว่าอันไหนที่เราลดได้ เราก็จะตั้งเป้าในการลดนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ก็เริ่มต้นตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไป ก็มีครับทุกคนวันนี้ผมว่าทุกคนก็เตรียมนะครับ เพราะว่า
อือฮึ
ตามแผน ADP ตามแผน PPP เนี่ยมันจะมีโรงโซล่ามีโรงลม มีโรง
ค่ะ
geothermal มีอะไรเยอะเลยที่เป็นเรื่องพลังงานสะอาด
ค่ะ อือฮึ
เข้ามาในประเทศไทยอีกสัก 15 ปีข้างหน้าเนี่ย10ถึง 15 ปีข้างหน้าเพราะฉะนั้น
ค่ะ อือฮึ
เราก็ศึกษาในหลายโครงการ แต่ว่าที่เรามีความพร้อมแล้วก็สามารถ วันนี้ได้ใบอนุญาตเราสร้างได้เลยเนี่ยวันนี้ก็คือพวกโรงไฟฟ้าพวกพืชพลังงานนี่แหละ
อือฮึ ค่ะ Net Zero วันนี้ค่ะ เราอยู่กันที่ UAC นะคะ อยู่กับคุณชัชพลประสบโชคค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากที่ให้เกียรติกับทางรายการนะคะ จริงๆทราบว่ายุ่งอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็เพิ่งเดินทางกลับมาจากต่างประเทศด้วยขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ครับครับ
วันนี้ที่จะมาคุยเรื่องราวของ Net Zero ค่ะ เป็นรายการใหม่ของทางทันหุ้น เราเห็น
อืมอืม
โอกาสในเรื่องนี้ เห็นว่าผู้บริหารหลายๆบริษัทเนี่ยกำลังเดินหน้ากับเรื่องของ Net Zero รวมถึงเรื่องของ ESG
ครับ
เรื่องของความยั่งยืนที่ทางตลาดหลักทรัพย์เองก็ให้ความ มุ่งเน้น
อืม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 
อยากจะให้บริษัทในประเทศไทยเนี่ยทำเรื่องนี้กัน คราวนี้มาถามในมุมมองก่อน อันดับแรกแนะนำบริษัทก่อนได้ไหมคะว่าเรา UAC ทำอะไรบ้างให้นักลงทุนรู้จักกันก่อนค่ะ
ครับ UAC ก็เป็นบริษัทจดทะเบียนปีนี้ก็เป็นปีที่ 14 แล้วนะครับที่เข้ามาอยู่ในตลาด
อืม ค่ะ
ตอนแรกเราเข้ามาตลาด mai แล้วก็ย้ายมา SET นะครับวันนี้อยู่ในหมวดปิโตรเคมี นะครับแต่ว่าธุรกิจ UAC เนี่ยปัจจุบันมี 4 ด้านนะครับก็จะมีทางด้าน
อืม
ธุรกิจ trading นะครับเราจะ
ค่ะ
นำเข้าสินค้าและก็บริการเนี่ยมาให้กับกลุ่มอุตสาหกรรมสำรวจผลิต น้ำมันดิบ
ค่ะ
แล้วก็โรงแยกแก๊สธรรมชาติโรงกลั่นน้ำมัน
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็พวก upstream petrochemical ในประเทศไทยก็ทำมาตั้งแต่ก่อตั้งบริษัท
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ธุรกิจที่สองปัจจุบันเราจะทำเรื่องโรงไฟฟ้า พลังงานทดแทนพลังงานทางเลือก
อือฮึ
นะครับซึ่งเราก็จะเน้นในเรื่องของโรงไฟฟ้าที่ทำมาจาก ก๊าซชีวภาพนะครับจากพืชพลังงาน
ค่ะ
ซึ่งเราก็น่าจะเป็นหนึ่งในผู้นำนะครับในด้านนี้อยู่ที่เชียงใหม่แล้วก็ขอนแก่น
อือฮึ
นะครับอันต่อไปในกลุ่มธุรกิจทางด้านนี้เราก็มีธุรกิจที่เราทำเรื่องไบโอดีเซล
ค่ะ
นะครับร่วมกับกลุ่ม BBGI
อือฮึ
นะครับซึ่ง UAC ถือหุ้นอยู่ 30% นะครับตัวที่ 3 ในกลุ่มธุรกิจอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการแปรรูป
อืม
ขยะชุมชน
อือฮึ
ให้เป็นเชื้อเพลิงนะครับเพื่อใช้ในโรงไฟฟ้าหรือโรงปัจจุบันเนี่ยเรามีการป้อนเชื้อเพลิงจากขยะเนี่ยให้กับโรงปูนซีเมนต์เพื่อทดแทนการใช้แทนถ่านหิน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีพวกโรงไฟฟ้าโซล่าโรงไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะ
อือฮึ
แก๊สธรรมชาตินะอันนี้เป็นธุรกิจที่ 2 UAC ธุรกิจที่3เนี่ย UAC ทำทางด้านเคมีภัณฑ์เราก็จะทำเรื่อง
อือฮึ
ผลิตกาวลาเท็กซ์
ค่ะ
นะครับซึ่งเราจอยกับกลุ่มทางอิตาลีนะครับเราถือ 30% ผลิตกาวลาเท็กซ์ใช้กับอุตสาหกรรมสีนะครับ
อือฮึ
textile นะครับ packaging ต่างๆนะครับอันที่4เนี่ยเราก็เป็นผู้รับสัมปทานในการผลิตปิโตรเลียม
ค่ะ ค่ะ อืม
ปิโตรเลียมก็คือน้ำมันดิบนะครับอยู่บนบกนะครับที่จังหวัดสุโขทัยอันนี้ก็ทำมาประมาณ3ปีแล้ว ก็ต้องถือว่า
ค่ะ
UAC เนี่ยเป็นผู้รับสัมปทานการผลิตปิโตรเลียมที่เป็นเอกชน ที่ได้ Operator Right เนี่ยเป็นรายแรกของประเทศ
อือฮึ
นะครับหลังจาก อีกบริษัทหนึ่งซึ่งเขาเป็นกึ่งรัฐวิสาหกิจนะครับ
ค่ะ รีวิวหน่อยได้ไหมคะว่าครึ่งปีแรกที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าถ้าดูใน sector อื่นๆก็มีหลาย sector ที่ ทั้งย่ำแย่แล้วก็หรือว่าสามารถทรงตัวได้ของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ในภาพรวมจริงๆ UAC ปีนี้ก็น่าจะเป็นไปตามแผนธุรกิจที่วางไว้
ค่ะ
ครับยอดขายครึ่งปีแรกซึ่งจบไปแล้วนะวันนี้วันที่ กรกฎาคมแล้วเนี่ยนะครับ
ที่เราถ่ายกรกฎาค่ะ
นะก็เพิ่งผ่านมาเนี่ยตัวเลขผมยังพูดไม่ได้นะแต่ว่าทิศทางผมก็ให้ความมั่นใจนักลงทุนว่าจริงๆแล้ว
ค่ะ
UAC เนี่ยก็จะเป็นไปตามแผนธุรกิจที่เคยให้ข้อมูลไป
ค่ะ
นะครับไตรมาส 1ก็ตามเป้าไตรมาส 2ก็น่าจะเป็นไปตามเป้าทั้งยอดขายแล้วก็ bottom line
ค่ะ
นะครับ เราจะครบ30 ปีเต็มในปีหน้านะครับแต่ว่าเราก็จะให้ทุกวันที่
ค่ะ
11 มิถุนายนเนี่ยเป็นวัน UAC Day ซึ่งเราก็เพิ่งผ่านปีที่
อือฮึ
29 ขึ้นปีที่ 30 มา
ค่ะ
ก็จะเป็นปีที่เราก็คงจะเตรียมหลายๆเรื่องนะครับเพื่อก้าวสู่ปีที่ 30 อย่างยั่งยืน
อือฮึ
นะครับก็มีกิจกรรมเยอะฮะแล้วก็มีแผนงานการลงทุน
ค่ะ
เพื่อทำให้ธุรกิจเนี่ยต่อเนื่องไปได้ทั้ง 4 หมวดที่ผมกล่าวไปแล้ว 4 Business Unit แล้วอาจจะมี
อือฮึ ค่ะ
New Business ใหม่ๆที่ เราก็พยายามสร้างขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะเป็นแผนงานที่น่าจะต้องออกมาเร็วๆนี้นะครับว่าเราจะทำเรื่องใหม่ๆเราจะทำเรื่องอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับให้มันมีการเจริญเติบโตต่อไป
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ครับ
คราวนี้พูดภาพรวมของบริษัทไปแล้วค่ะเข้าสู่เรื่องราวของ NetZero กันบ้าง มุมมองค่ะของคุณชัดในเรื่องของพลังงานทดแทนเรื่องของพลังงานสะอาดนะคะมีมุมมองกับเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ประเด็นแรกผมคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเทรนด์ของโลกนะครับคงเลี่ยงไม่ได้ที่ทุกคนจะต้องช่วยกันในเรื่องของการลด
ค่ะ
carbon emission
อือฮึ
นะครับเพียงแต่ว่าเราจะทำไงให้มันสมดุล นะครับการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่างๆลงไปเนี่ยเราจะทำไงให้มันสมดุลกับภาคอุตสาหกรรม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ภาคอุตสาหกรรมเนี่ยมันมีการจ้างแรงงานเยอะ นะครับการลดอย่างหัวภาพบอกว่าอุตสาหกรรมนี้ ต้องเลิกใช้พวกนี้ไปเลยหรือเลิกผลิตเลยเนี่ย
ค่ะ คงยาก
มันจะนำมาสู่ปัญหาเยอะ
ค่ะ
นะครับในภาพ macro นะผมคงไม่ไปแตะละแต่ในส่วนของ
ค่ะ
UAC เองเราจริงๆเราทำเรื่องของการลด carbon emission มาตลอด นะครับผมยกตัวอย่างเช่นโรงไฟฟ้าที่เราทำเรื่องพืชพลังงานเนี่ย
อือฮึ
เป็นระบบแบบก๊าซชีวภาพเนี่ยจริงๆเป็นการที่เราเอาของที่เหลือจากภาคการเกษตรรวมทั้งพืชพลังงานมาใช้ประโยชน์
อือฮึ
นะครับ ถ้าเราปล่อยให้ของเหลือทางการเกษตรหรือพืชพลังงานเนี่ยอยู่ในสภาพปกติของการทำเกษตรนะครับแล้วก็เกิดการย่อยสลายเนี่ยมันจะเกิดก๊าซมีเทนออกไปสู่บรรยากาศซึ่งก๊าซมีเทนเนี่ยมี
ค่ะ อืม
ผลกระทบแล้วกันนะครับกับบรรยากาศเมื่อเทียบเท่ากับคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมากกว่าถึง7เท่า
ค่ะ
นั้นการสามารถกักเก็บเอาก๊าซมีเทนมาทำประโยชน์ในการผลิตไฟฟ้าหรือแปลงรูปเป็นพลังงานความร้อน
อือฮึ
ก่อนที่จะ แล้วก็ปล่อยออกไปเฉพาะ CO2 เนี่ยนะครับหรือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันจะช่วยลดปัญหาของก๊าซเรือนกระจกได้อย่างน้อยถึง7เท่า
ค่ะ อือฮึ
นะครับอันนี้ผมว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราผลักดันทำมาตลอดนะครับแล้วลักษณะของภาคการเกษตรที่การมีการปลูกต้นไม้เอาพืชพลังงานมาใช้เพื่อผลิตพลังงานเนี่ย
ค่ะ
ในทางอุตสาหกรรมเนี่ยเราเรียกว่าเป็น carbon neutral
อือฮึ
นะครับคือต้นไม้เนี่ยดูดซับเอาออกซิเจนเอา CO2 ออกมา
ค่ะ
กักเก็บไว้ข้างในตัวมันเองแปรรูปเป็นน้ำตาลเป็นกลูโคสแล้วผมเอามาใช้ประโยชน์หมักเป็นพลังงานสุดท้ายปล่อย
อืม
CO2 กลับไปสู่บรรยากาศเนี่ยอย่างนี้เรียก carbon neutral เพราะรับมาเท่าไหร่ปล่อยไปเท่านั้นไม่ได้สร้างเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ UAC เนี่ยทำมาตลอด
อืม
นะครับแต่ถ้าพูดถึงเป้าหมาย Net Zero โดยตรงเนี่ยปีนี้จะเป็นปีแรกนะครับที่ UAC เนี่ยจะเริ่มทำการ เขาเรียกอะไรจัดกลุ่มนะครับ categorize ของอุตสาหกรรมที่เราทำอยู่ของ
อืม
business ที่เราทำอยู่ทั้ง4
ค่ะ
business เนี่ย
อือฮึ
ว่าธุรกิจ trading ธุรกิจพลังงานทดแทนพลังงานทางเลือกธุรกิจเคมีภัณฑ์แล้วก็ธุรกิจทางด้านปิโตรเลียมเนี่ย
ค่ะ
เรามีการปล่อย CO2 ออกสู่บรรยากาศเนี่ย
อือฮึ
scope 1 scope 2 scope 3เนี่ยจะเป็นยังไง
ก็คือ carbon footprint
ใช่ carbon footprint ตรงนี้เราจะทำออกมาแล้วเราก็จะไปกำหนดนะครับจริงๆเราก็ทำมาหลายปีแล้วแต่ว่าปีนี้ก็คงจะทำให้อยู่ในรูปแบบ
ค่ะ
นะครับที่เป็นมาตรฐานที่หน่วยงานที่เขากำกับดูแลเนี่ยเขาต้องการ
อือฮึ
แล้วเราก็จะมีเป้าหมายในการที่จะดูว่าอันไหนที่เราลดได้เราก็จะตั้งเป้าในการลดนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ก็เริ่มต้นตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไป นะครับแล้วก็อันไหนที่เราเป็น
ค่ะ
carbon neutral อยู่แล้วเนี่ยผมว่าเราก็ทำให้ดีขึ้น อันไหนที่เรายัง อุตสาหกรรมไหนที่เราอยู่แล้วเรายังปล่อย carbon emission นะครับเราก็ต้องรีบลดลงมา
อือฮึ
เพราะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันถูกบังคับอยู่แล้วนะครับโดยกฎหมายของทาง
ค่ะ ใช่ค่ะ
หลาย ๆ ประเทศนะครับ การส่งสินค้าไปต่างประเทศอะไรเงี้ยถึงแม้
อือฮึ
UAC อาจจะไม่ได้ส่งสินค้าออกไปโดยตรง แต่เราอยู่ใน value chain ที่บางทีเราผลิตพลังงาน
อืม
นะฮะโรงงานอุตสาหกรรมที่มาตั้งในประเทศไทยเนี่ยมันต้องการพลังงานสะอาด
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามทำตรงนี้
ค่ะ
ครับ
อย่างโรงไฟฟ้าพลังงานพืชอะค่ะมันมีความน่าสนใจมากๆเลยเพราะว่าเราถือว่าเป็นผู้นำเรามีทั้งหมด2จังหวัดด้วยกันก็คือที่ขอนแก่น
ใช่ใช่
แล้วก็ที่เชียงใหม่ใช่ไหมคะบอกถึงกำลังการผลิตหรือว่าแนวโน้มทิศทางที่จะทำอะไรเพิ่มเติมกับโรงไฟฟ้า2ที่นี้หน่อยค่ะ
ครับ ครับโรงไฟฟ้าพืชพลังงานก๊าซชีวภาพพืชพลังงานเนี่ยมันเป็นโรงไฟฟ้าขนาดเล็ก
ค่ะ
นะครับ โดยนโยบายแล้วเนี่ยจะถูกสร้างขึ้นที่ จังหวัดที่เป็นพื้นที่ห่างไกล
อือฮึ
นะครับสายส่งไฟฟ้าเพื่อช่วยยกระดับความมั่นคงของพลังงานในต่างจังหวัด นะครับซึ่งนี่มันมีข้อดีของมันอยู่นะครับไฟจะไม่ตกไม่กระพริบเพราะว่าเราไปสร้างอยู่ในพื้นที่ห่างไกล
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับของ UAC เนี่ยเชียงใหม่กับขอนแก่นรวมกันวันนี้เรามีกำลังผลิตไฟฟ้าประมาณ5เท่าไหร่5เมกะวัตต์
ค่ะ
นะครับแล้วก็จ่ายไฟเข้าระบบไปแล้วทั้งสองที่
อือฮึ
นะครับ พูดถึงโครงการในอนาคตอันนี้เนื่องจากประเทศไทยเนี่ยการสร้างไฟฟ้าใหม่ๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่เนี่ยวันนี้ต้องรอใบอนุญาตต้องรอทางกระทรวงพลังงานนะครับแล้วก็หน่วยงานกำกับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
regulator เนี่ยเปิด bidding หรือเปิด เรื่องใหม่ๆออกมาซึ่งอันนี้ก็ยังรอนโยบายจากทางภาครัฐอยู่
อืม ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเท่าที่เช็คดูว่าล่าสุดในเรื่องของพลังงานทางเลือกแล้วก็โรงไฟฟ้าประเภทนี้ก็ยังอยู่ในแผน ADEP ของประเทศ
อือฮึ
นะครับแล้วก็คิดว่าก็น่าจะมีโอกาสถ้าเกิดหน่วยงานภาครัฐ regulator เปิดโอกาสนะครับให้มีการลงทุนใหม่ๆ
ค่ะ
UAC ก็คงจะขยายการลงทุนเพิ่มเติมด้านนี้ครับ
ค่ะ เรามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนคะถึงวันนั้นที่เขาแบบมีการเปิดแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเป็นโรงไฟฟ้าประเภทนี้ผมเชื่อว่า UAC น่าจะมีความรู้มีความชำนาญมีประสบการณ์ น่าจะค่อนข้างสูง นะครับแล้วก็ทุนเนี่ยเราคงไม่มีปัญหา
ค่ะ
นะครับเราก็จะลงทุนในสเกลที่ UAC ทำได้
อือฮึ
นะครับลักษณะนี้แล้วก็อาจจะมีถ้าใครสนใจอยากจะเป็น strategic partner กับเราเราก็เปิดนะครับเพราะเรามีองค์ความรู้อยู่เราก็ยินดีอยากจะ
ค่ะ
ให้อุตสาหกรรมนี้มันเกิดจริงๆเพราะมันช่วยในหลายๆมิติช่วยเรื่องความมั่นคงของระบบไฟฟ้าระบบสายส่ง
อือฮึ
ช่วยในเรื่องของการกระจายรายได้กับเกษตรกรในพื้นที่แล้วก็ช่วยลด
อือฮึ
carbon emission
ค่ะ
ครับ
มีโอกาสไหมคะที่จะขยายเป็นโรงไฟฟ้าในรูปแบบอื่นๆที่เป็นพลังงานทดแทนแบบอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ
ก็มีครับทุกคนวันนี้ผมว่าทุกคนก็เตรียมนะครับเพราะว่า
อือฮึ
ตามแผน ADEP ตามแผน PPP เนี่ยมันจะมีโรงโซล่ามีโรงลมมีโรง
ค่ะ
geothermal มีอะไรเยอะเลยที่เป็นเรื่องพลังงานสะอาด
ค่ะ อือฮึ
เข้ามาในประเทศไทยอีกสัก15ปีข้างหน้าเนี่ย 10-15 ปีข้างหน้าเพราะนั้น
ค่ะ อือฮึ
เราก็ศึกษาในหลายโครงการแต่ว่าที่เรามีความพร้อมแล้วก็สามารถวุฒิวันนี้ได้ใบอนุญาตเราสร้างได้เลยเนี่ยวันนี้ก็คือพวกโรงไฟฟ้าพวกพืชพลังงานนี่แหละ
อือฮึ ค่ะ
นะครับ
อีกตัวหนึ่งที่นายรู้สึกว่าอ่านข่าวแล้วทำให้นายตัดสินใจขออนุญาตเข้ามาคุยเลยคือตัวที่เป็น SAF อะค่ะที่เป็นพลังงานสำหรับการเอาพลังงานของน้ำมันพืชไปใช้
อ๋อครับครับครับ ครับ
อธิบายตัวนี้หน่อยได้ไหมคะว่าเราเดินเรื่องไปถึงไหนแล้วแล้วพลังงานเนี้ยมันทำงานยังไง
SAF จริงๆเป็นชื่อเต็มๆนะครับมันคือ
ค่ะ
Synthetic Aviation Fuels ก็คือเป็นเชื้อเพลิงสำหรับภาคอากาศยาน นะครับจริงๆวันนี้เนี่ยก็จะมีบริษัทใหญ่ๆ2บริษัท
ค่ะ
ในไทยเนี่ยที่เขาตั้งใจว่าเขาจะลงทุนโครงการเนี่ยมันจะใช้เงินลงทุนค่อนข้างเยอะเป็นระดับผมว่าเป็น
อือฮึ
ระดับ billion US dollar นะ
ค่ะ
ซึ่งสเกลที่ UAC ทำเนี่ยคงไม่ใช่สเกลแบบนั้น นะครับเพียงแต่ว่าเราก็มองหาโอกาสที่เป็น niche market ในตลาดSAF
อือฮึ
นะครับ โดยปัจจุบันล่าสุดเนี่ย UAC ก็จริงๆก็ทำมาประมาณ2ปีแล้ว แล้วก็มีทำเรื่องของ
ค่ะ
Innovation R&D ร่วมกับมหาวิทยาลัยทางโอซาก้า OMU ที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับพัฒนาเรื่อง
อือฮึ
SAF จาก ผลิตภัณฑ์ที่เป็น non edible oil คำว่า non edible oil คือน้ำมันพืชที่ปกติเราไม่ใช้ในการบริโภค
ค่ะ อือฮึ
นะครับเอามาเปลี่ยนให้กลายเป็นพลังงาน
ค่ะ
ที่เป็น SAF ซึ่งเราก็พยายามหาประเทศไทยเนี่ยโชคดีตรงที่เราเป็นประเทศที่ปลูกอะไรก็ขึ้นนะ ก็จะมีวัตถุดิบทางการเกษตรหลายๆอย่าง
ค่ะ อือฮึ
ที่วันนี้เนี่ยมีเป็นพืชน้ำมันแต่ว่ายังไม่ได้นำเอามาใช้ประโยชน์
ค่ะ
นะครับเราก็ไปมองพวกนั้นเนี่ยแล้วจะทำยังไงให้มันมาเปลี่ยนรูปให้กลายเป็น SAF นะในกระบวนการที่อาจจะ
อืม
simplify คือง่ายกว่ากระบวนการที่ต้องไปลงทุนสร้างแผนใหญ่ๆนะครับแล้วก็ทิศทางถ้าเราทำสำเร็จซึ่งวันนี้เนี่ยก็ทดสอบเบื้องต้นเนี่ยเชื้อเพลิงพวกนี้ทำเป็น
ค่ะ อืม
SAF ในแบบของเราแล้วเนี่ยใช้กับเครื่องยนต์เจ็ตได้
เครื่องบินเจ็ตได้
นะครับในห้องแลบทดลองที่ญี่ปุ่น
ค่ะ
นะครับเราก็จะลองดูว่ามันจะมีโอกาสในการ up scale มันได้ยังไง
อะฮะ
เพิ่มกำลังผลิตได้ยังไงแล้วก็จะเอาตรงนี้เป็นส่วนประกอบหนึ่งของ SAF ตัวใหญ่ๆที่เขาทำได้ยังไง
ค่ะ
นะครับจะมีกลุ่มใหญ่ๆที่เขาจะทำ SAF จากน้ำมัน พืชใช้แล้วน้ำมันที่ทอดอะไรแล้วเงี้ยอันนั้นเราไม่ได้ไปยุ่ง
อืม
นะครับเราจะเอาเฉพาะน้ำมันพืชน้ำมันจากพืชแล้วกันแต่ว่ามันเป็น
อ๋อ ค่ะ
non edible oil คือ
อะฮะ
เราไม่ได้ใช้การบริโภคเนี่ยมาใช้ประโยชน์
เข้าใจแล้วก็คือมันจะมี
ครับ
SA เป็น2แบบก็คือแบ่งเป็นน้ำมันที่แบบใช้แล้วนี่แหละก็เอามาทำในกระบวนการแต่ของเราไม่ใช่
ใช่ ใช่ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่
เราเป็นอาจจะเป็นพืชชนิดอื่นๆที่สามารถมาทำน้ำมันได้เป็นน้ำมันเรียกว่าน้ำมันมือหนึ่งเลยแล้วกัน
ใช่ ก็น้ำมันสกัดออกมาจากพืชแต่ว่าไม่ได้ใช้เพื่อการบริโภค
อืม ค่ะ
เหตุผลเพราะอะไรเพราะว่าในยุโรปซึ่งเป็นคนที่ผลักดันเรื่องนี้เนี่ยเขาจะสนับสนุนการใช้
อืม
SAF ที่ไม่ใช่ น้ำมันพืชสำหรับการบริโภคเป็น non edible oil
อ๋อค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมุ่งไปตรงนั้นแต่ต้องเรียนว่า
อืม
มันอาจจะไม่ได้มีเยอะเพราะว่า
อืม
พืชพวกนี้พืชน้ำมันพวกนี้เนี่ยจริงๆกว่าจะ extract มันออกมาได้แล้วมาทำเนี่ยมันปริมาณก็อาจจะไม่ได้เยอะนะครับครับ
ค่ะ พูดถึงในแง่มุมของการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อะค่ะน้ำมันตัวนี้เป็น
ครับ
SAF เนี่ยมันช่วยเรื่องนี้ด้วยไหมคะ
พืชทุกชนิดเนี่ยเวลาเราปลูกแล้วมัน carbon neutral นะครับคืออย่างที่ผมเรียนไปผมพูดปลูกพืชพลังงานเนี่ยมันก็ดูดออกซิเจนดูดคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปแล้วก็สังเคราะห์อาหารออกมาแล้วก็
อืม อะฮะ ค่ะ อืม
ตอนเอาไปใช้มันก็จะคืนคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปอยู่สู่บรรยากาศลักษณะอย่างนี้เราเรียกเป็น carbon neutral
อือฮึ
นะครับ แต่ลักษณะอย่างของการเอาน้ำมันมาใช้เป็น SAF ถ้าผลิตออกมาเป็น SAF แล้วไปใช้งานต่อได้เนี่ย
ค่ะ
มันจะลดการใช้ jet fuel ที่มาจากน้ำมันดิบ
อือฮึ
นะครับน้ำมันเครื่องยนต์อากาศยานเนี่ยมันจะมาจากการกลั่นน้ำมันดิบ นะครับได้น้ำมันเบนซีนน้ำมันดีเซลน้ำมันเจ็ตเนี่ย
ค่ะ
นั้นเนี่ยตามเป้าหมายของโลก 2052 2050 เนี่ย
050 ค่ะ
Net Zero คือว่าเราจะต้องลดการปล่อย คาร์บอนไดออกไซด์ที่มาจากพวกเนี้ยพวกไฮโดรคาร์บอนที่มาจาก
อืม
ปิโตรเลียมมาจากพรุ
อืม
นะครับ ก็อันนี้ตัว SAF ก็จะไปทดแทน
อืม
น้ำมันที่มาจากน้ำมันดิบ
ค่ะ
น้ำมันเจ็ตที่มาจากน้ำมันดิบนะเป็นลักษณะอย่างนั้นเขาน่าจะผสมประมาณ3 minimum เนี่ย 3% สูงสุดเนี่ยตัวนี้เขาให้ผสมได้ 50% แต่ว่า
อือฮึ ค่ะ
50% มันก็อาจจะเยอะวันนี้ต้องเป็นคำถามของทางด้านนี้เหมือนกัน SAF ว่าจะเอาวัตถุดิบจากไหนมาผลิต
อือฮึ
นะครับเพราะมันเยอะมากนะ
ค่ะ
ครับ
ตามกฎระเบียบของโลกในตอนนี้ค่ะเขาได้บังคับหรือยังคะว่าอากาศยานหรือว่าเครื่องบินที่จะต้องเติมน้ำมันจำเป็นจะต้องใช้สัดส่วนของ SAF เพิ่มขึ้นนะพอจะทราบไหมคะ
ถ้าสหภาพยุโรปเนี่ยผมเข้าใจว่าปี 2025 เนี่ย
อือฮึ
นะครับต้นปีเนี่ยเขาจะบังคับใช้
อะฮะ
น่าจะ 1.5 หรือ 3% ผมจำตัวเลขไม่ได้นะครับ
ค่ะ ซึ่งมันเป็นโอกาส
มันก็เป็นโอกาสที่จะเห็นว่าจะมีในเมืองไทยมีคนตั้งโรงงานใหญ่นะฮะ
ค่ะ
กลุ่มใหญ่เลยกลุ่มโรงกลั่นน้ำมันเนี่ยเขาก็ตั้ง
อือฮึ
ผลิต SAF ซึ่งก็เป็นสเกลใหญ่ นะครับแล้วใช้น้ำมันพืชใช้แล้ว
อืม
นะครับแล้วก็ในหลายๆประเทศจีนหรือว่าญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยก็มีทำหมด
อืม
นะแล้วก็ล่าสุดผมเข้าใจว่าจีนเนี่ยจะเริ่มกำลังร่างตรงนี้เหมือนกันเมื่อบังคับใช้เหมือนกันว่า
ค่ะ
ถ้ายุโรปบังคับใช้เขาก็จะต้องออกกฎเกณฑ์คล้ายๆกันว่าเครื่องบินบินจากยุโรปไปต้องมี
อะฮะ
SAF มันก็จะกลายเป็น อะไรที่มันจะต้องเกิดขึ้นมาในโลกเพียงแต่สัดส่วนในการผสมเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยอาจจะทำกันได้ไม่เยอะเนื่องจากปริมาณน้ำมันจากพืชเนี่ยมัน
อือฮึ ไม่ได้มากขนาดนั้น
ไม่ได้มากขนาดนั้น
อืมโอเคค่ะคราวนี้เห็นภาพรวมทั้งหมดแล้วว่าทำธุรกิจอะไรบ้างแล้วก็มีแนวโน้มอะไรยังไงบ้างคราวนี้เพื่อผู้ลงทุนที่ดูรายการอยู่ยังไงก็เป็นทันหุ้นอยู่ดีครึ่งปีหลังอะค่ะเรามี
ครับ ใช่
แนวทางยังไงบ้างสำหรับการบริหารงานของปีนี้ค่ะที่เหลืออยู่
ก็ UAC ก็ยังต้อง ลงทุนนะครับก็ยังขยายธุรกิจอยู่ต่อเนื่องผลประกอบการที่ผมเรียนว่าปีนี้น่าจะเป็นไปตามเป้าละ
ค่ะ อืม
นะครับก็ให้ทุกท่านสบายใจแล้วก็
ค่ะ
น่าจะมีดีลที่มีข่าวดีนะครับสำหรับนักลงทุนเป็นระยะระยะ
อะฮะ
นะครับโปรเจกต์ที่ทำอยู่ก็วันนี้เรามีโปรเจกต์ที่กำลังสร้างอยู่ที่อินโดนีเซีย
อือฮึ
นะครับเป็นโรงผลิตเชื้อเพลิง RDF 3 จากขยะเนี่ย
ค่ะ
เพื่อป้อนให้กับโรงปูนซีเมนต์
อือฮึ
นะครับที่อินโดนีเซีย อันนี้ก็จะเข้ามาน่าจะประมาณ Q4
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีแผนที่กำลังเตรียมไว้อันหนึ่งซึ่ง อันนี้กำลังคุยกับ partner อยู่คือเป็นธุรกิจ EV Logistics
อืม
นะครับที่จะเข้ามาช่วยลด ต้นทุนค่าขนส่ง แต่ว่าไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะฮะก็อาจจะไปทำในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย
ค่ะ ไปร่วมทุนใช่ไหมคะ
ไปร่วมทุนกันนะครับทำนะครับ
อืม
แล้วก็อันนี้ผมก็คิดว่าเร็วๆนี้ก็คงจะเห็น นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าน่าใกล้จะตกผลึกแล้ว
ค่ะ
แล้วก็เป็นทิศทางที่ผมว่าน่าสนใจ
อือฮึ
นะครับ เพราะว่าโลจิสติกที่ใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันช่วยลด emission carbon emission ได้
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ UAC ก็จะเดินไปแนวทางนี้
อืม
นะครับ ก็ลด net zero เนี่ยแหละ แต่ว่าเราทำ1 2 3 4 5 ยังไง
อือฮึ
ครับ
ก็เท่ากับว่างานเดิมที่มีอยู่ก็ยังต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
พัฒนาต่อเนื่อง
ส่วนงานใหม่ที่เตรียมที่จะดีลต่างๆเนี่ยก็ต้องเดินทางไปทำเรื่องนี้เหมือนกัน
ก็เดินทางไป ครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึงที่จะเป็นตัวที่อาจจะไม่ได้ช่วยลดคาร์บอนนะครับ
ค่ะ
<laughs> แต่ว่าเป็นตัวเพิ่มคาร์บอน คือตัวการผลิตน้ำมันดิบเนี่ย
อือฮึ
นะครับของ UAC ธุรกิจที่4เนี่ยวันนี้ต้องเรียนว่าประเทศไทยยังไงก็ยังต้องใช้น้ำมันดิบไปอีก 15-20 ปีแหละนะครับของเราเนี่ยเราก็บังเอิญเราก็มาอยู่ในธุรกิจในการผลิตปิโตรเลียมด้วย
ค่ะ อืม
นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยตั้งแต่ต้นปีเราก็มีการลงทุนเพิ่มเติมในการผลิต
ค่ะ
ให้ได้น้ำมันดิบมากขึ้น
อือฮึ
แล้วก็ไตรมาส 3ไตรมาส 4 ก็คงจะลงทุนในการติดตั้งอุปกรณ์ในการแสวงหาเจาะหลุมใหม่ในการเพิ่มผลผลิต
ค่ะ
ของเฉพาะธุรกิจน้ำมันดิบเนี่ยมากขึ้น
อือฮึคำถามสุดท้ายค่ะ UAC มีการเตรียมความพร้อมเรื่องของ ESG ความยั่งยืนอย่างไรบ้างแล้วก็ปิดท้ายด้วยฝากถึงนักลงทุนได้เลยค่ะ
ครับในเรื่อง ESG ความยั่งยืนเนี่ยผมเรียนว่าจริงๆ อันนี้เป็นศัพท์ฝรั่งนะ แต่จริงๆถ้าเราคนไทยเนี่ยผมว่าเราน้อมนำพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ 9 เนี่ยเรื่องการทำธุรกิจเราก็ทำให้พอเพียง
ค่ะ
เพราะคำว่าพอเพียงจริงๆถ้าเข้าใจพระราชดำรัสเนี่ย เราก็จะรู้ว่าเราควรจะต้องทำธุรกิจที่ ทำให้ ตัวเราเองไปได้
ค่ะ
สังคมชุมชนพนักงานสิ่งแวดล้อมของประเทศเนี่ยไปได้นี่คือเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งก็คือ ESG นะครับถ้าเราเข้าใจตรงนี้จริงๆเราก็ทำตามแนวทางนั้น UAC ก็เดินทางแนวนี้มาตลอดนะครับ
ค่ะ
เราพยายามจะลงทุนในอุตสาหกรรมใหม่ๆที่เป็นอุตสาหกรรมสะอาด
อืม
นะครับเพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับผู้ถือหุ้น
ค่ะ
นะครับให้พนักงานที่อยู่ด้วยกันเนี่ย happy
ค่ะ
อยู่ด้วยกันยาวๆจนเกษียณอันนี้เป็น policy เราอยู่แล้วนะครับพนักงาน UAC แล้วก็ดูแลผู้ถือหุ้นเต็มที่
อือฮึ
นะครับแล้วก็มีผลตอบแทนที่ดีต่อสังคมชุมชน แล้วก็สิ่งแวดล้อม อันนี้ก็
ค่ะ
เป็นทิศทางที่ค่อนข้างมั่นใจว่า UAC ก็จะไปอย่างเงี้ยนะฮะ Sustainable for Growth เนี่ยนะอันนี้เป็นสิ่งที่เราพยายามผลักดันมาตลอด
อืม ทำมาอยู่แล้ว
ทำมาอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับก็ฝากนักลงทุนไว้สั้นๆประมาณนี้นะครับก็ UAC เนี่ยนะครับวันนี้ก็ ยังมี growth นะครับไม่ว่าจะเป็น organic growth จากธุรกิจ ปกติ แล้วก็พยายามผลักดันเรื่อง
ค่ะ
growth ใหม่ๆ แล้วก็ new things ที่กำลังจะมาเนี่ยวันนี้ก็ต้องเรียนเนี่ยว่ามันเป็นแนวความคิดซึ่งอันนี้ทำมาประมาณ2ปีแล้ว คือเราไปตั้งอีกทีมนึงขึ้นมาแล้วก็ให้ young generation เลย
อือฮึ
ในการคิดสิ่งใหม่ๆ
ค่ะ
แล้วก็จะทำผลักดัน new business ออกมาใหม่ๆ ที่เหมาะกับ
อืม
new generation ไปเลย
ค่ะ
นะฮะซึ่ง generation อย่างผมเนี่ย ก็ต้องเรียนตรงๆมันก็เริ่มจะเอาละ นะเราอาจจะโตมาในยุคของประเทศไทยเป็นยุคอุตสาหกรรมอะ
อือฮึ
ยุค 2.0 3.0 เนี่ย
ค่ะ
ไปอีก10 15 ปีข้างหน้าเนี่ยมันต้องการ คนรุ่นใหม่
อือฮึ
นะครับที่จะต้องมาคิดแล้วก็ทำแล้วก็ผลักดันเรื่องใหม่ๆออกมา ซึ่งต้องทำแต่วันนี้จะไปรอผมเลิกคงไม่ใช่วันนี้คงต้องทำคู่ขนานไปแล้วก็
ค่ะ อือฮึ
เดินหน้า
ค่ะ ก็เอาประสบการณ์ที่คุณมีไปให้กับเด็กด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะคุณชัด
ก็ พวกเรามีประสบการณ์เราก็แชร์ไป
อืม
อะไรมุมมองอะไรเป็นไงแต่เราก็ไม่ปิดกั้นถ้ามีเรื่องใหม่ๆ ก็ UAC ก็จะทำเรื่องใหม่ๆเรื่องสนุกๆเรื่องที่สร้างโกสร้างความเจริญเติบโตให้กับองค์กรแล้วก็ผู้ถือหุ้นทุกคนนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
วันนี้โหเต็มอิ่มมากไม่ได้แค่เรื่องของ Net Zero แล้วเรามาเห็นภาพรวมของธุรกิจของ UAC เพิ่มเติมด้วยในช่วงของครึ่งปีหลังก็จะได้เห็นอะไรใหม่ๆบางอย่างต้องอุบไว้ก่อนจริงๆเพราะว่ายังไม่สามารถแจ้งได้แต่ว่าเห็นแน่ๆล่ะพอจะทราบและคร่าวๆว่าจะได้เห็นทิศทางใหม่ๆรวมถึงเรื่อง
ครับ
New Gen เนี่ยก็น่าสนใจอาจจะได้ธุรกิจใหม่ๆ
ไม่
แยกออกไปเพิ่มเติมจากเดิมที่มีอยู่มากอยู่แล้วอีกนะคะ
ก็จะมี4 business หลักใช่ไหมแล้วก็จะมี new อย่างเงี้ย new จะเป็น new 1 new 2 new 3 อาจจะมีอย่างนี้ก็ได้
ค่ะ ได้ค่ะขออนุญาตมาอัปเดตหลังจากที่มีอะไรฝากบอกทันหุ้นด้วยแล้วกันนะคะ
ครับ ได้ครับ
วันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมค่ะ
ครับ